หนังสือ ปฏิจจสมุปบาท วงจรชีวิตมนุษย์ คำนำ หนังสือปฏิจจสมุปบาท วงจรชีวิตมนุษย์เล่มนี้ ถอดเนื้อหามาจากการแสดงบทธรรมของพระอาจารย์จารุวัณโณภิกขุ หรือพระอาจารย์ต้น ประธานสงฆ์แห่งสถานศึกษาธรรม ดอยธรรมนาวา เลขที่ สามสามเจ็ด บ้านป่ารวก ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซึ่งท่านได้เทศสอนญาติโยมไว้เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลักธรรมที่ท่านนำมาสอนครั้งนี้ให้ความเข้าใจในเรื่องสภาวะธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้น อันเนื่องด้วยการอาศัยกันและกัน การอธิบายบทธรรมของพระอาจารย์มีความละเอียด ลึกซึ้ง มีการอุปมาอุปไมย พร้อมยกตัวอย่างประกอบ จึงทำให้ผู้ฟังเข้าใจเนื้อหาบทธรรมได้โดยง่าย คณะลูกศิษย์จึงได้นำเนื้อหาจากการแสดงธรรมดังกล่าว จัดทำเป็นหนังสือ ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่าน ที่จะนำความรู้ ความเข้าใจในหลักธรรมจากหนังสือเล่มนี้ไปพัฒนาการภาวนาให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น คณะลูกศิษย์พระอาจารย์ต้น พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปฏิจจสมุปบาท วงจรชีวิตมนุษย์ โดย จารุวัณโณภิกขุ หรือพระอาจารย์ต้น มีผู้ถามอาตมาว่า เราจะนำปฏิจจสมุปบาทมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร การตั้งคำถามเช่นนี้แสดงว่ายังไม่เข้าใจปฏิจจสมุปบาทที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว จึงตั้งคำถามว่าจะนำมาใช้อย่างไร ที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องจะนำมาใช้ แต่เป็นเรื่องที่เราจะปฏิบัติต่อปฏิจจสมุปบาทอย่างไรต่างหาก หากถามว่าจะเอามาใช้อย่างไร ก็เหมือนกับของที่อยู่ไกลตัว เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะปฏิบัติผิด ทีนี้ลองคิดดูว่า ปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราอย่างไร โยมตอบ เกิดจากความไม่รู้ เกิดจากอวิชชา พระอาจารย์กล่าว ก็อวิชชานี่แหละคือความไม่รู้ แล้วไม่รู้อะไรในชีวิตประจำวันล่ะ โยมตอบ ไม่รู้ในทุกข์ ไม่รู้ใน พระอาจารย์กล่าว ไม่รู้ในสิ่งที่เห็น ไม่รู้ในสิ่งที่ได้ยิน ไม่รู้ในสิ่งที่ได้กลิ่น ไม่รู้ในสิ่งที่ลิ้มรส ไม่รู้ในสิ่งที่สัมผัส ไม่รู้ในสิ่งที่เกิดกับจิต เรียกว่าไม่รู้ตามความเป็นจริง เราไม่รู้สิ่งที่เห็นตามความเป็นจริง เราไม่ได้ยินในสิ่งที่ได้ยินตามความเป็นจริง แล้วความเป็นจริงคืออะไร ความเป็นจริงในสิ่งที่เห็นคืออะไร โยมตอบ ตาเห็นรูป พระอาจารย์ตอบ ใช่ ตาเห็นรูป ถามว่ามีบุคคลเป็นผู้เห็นหรือไม่ โยมตอบ ไม่มีเจ้าค่ะ พระอาจารย์กล่าว ไม่มีบุคคลเห็น ไม่มีผู้เห็น ไม่มีเราเห็นใช่ไหม หากมีความรู้สึกว่าเราเห็น หรือมีบุคคลเป็นผู้เห็น แสดงว่าไม่รู้ตามความเป็นจริง เพราะความเป็นจริงนั้น ไม่มีสัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขาเป็นผู้เห็น มีแต่อาการเห็น คือตาเห็น ดังนั้นให้เข้าใจว่า สิ่งที่เราเกี่ยวข้องอยู่ในชีวิตประจำวัน เป็นเพียงแค่ ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายรับการสัมผัส และจิตรับอารมณ์ โดยสัจจะแล้ว ไม่มีบุคคลเป็นผู้เห็น ไม่มีบุคคลเป็นผู้ได้ยิน ไม่มีบุคคลเป็นผู้ได้กลิ่น ไม่มีบุคคลเป็นผู้ลิ้มรส ไม่มีบุคคลเป็นผู้รับสัมผัส และไม่มีบุคคลเป็นผู้รับอารมณ์ที่เกิดกับจิตแต่อย่างใด เมื่อไม่มีสัตว์ บุคคล ตัวตนเป็นผู้เห็น แล้วสิ่งที่ก่อให้เกิดกิเลสคืออะไร ก็ในเมื่อไม่มีบุคคลแล้ว กิเลสเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มีเพียงแค่ตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายรับการสัมผัส แค่จิตรับอารมณ์ แล้วกิเลสเกิดขึ้นมาได้อย่างไรล่ะ โยมตอบ กิเลสมาจากการปรุงแต่ง พระอาจารย์ตอบ กิเลสมาจากมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด แล้วใครเป็นผู้เห็นผิดล่ะ โยมตอบ จิตตัวนี้แหละค่ะ ที่เห็นผิด พระอาจารย์กล่าว ใช่ จิตเป็นผู้เห็นผิด เห็นอะไรผิด โยมตอบ เห็นว่าเป็นเราค่ะ พระอาจารย์กล่าว ไปเห็นผลรวมในสิ่งที่เห็น ผลรวมในสิ่งที่ได้ยิน ผลรวมในสิ่งที่ได้กลิ่น ผลรวมในสิ่งที่ลิ้มรส และสัมผัสกับตัวเอง เมื่อผลรวมนั้นปรากฏกับจิต ความเห็นผิดซึ่งติดอยู่ในจิตอยู่ก่อนแล้ว จึงเห็นว่าสิ่งที่ไปปรากฏกับจิต เป็นสิ่งที่มากระทบตัวเรา เป็นเรา เป็นของของเราขึ้นมา โดยความรู้สึกในจิตหลงผิดคิดว่า จิตเป็นตน ตนมีอยู่ในจิต ตนเองกับจิตเป็นอันเดียวกัน การเข้าใจเช่นนี้ถือเป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งอยู่ในตัวของจิตเอง พระพุทธเจ้าจึงทรงพยายามสอนให้จิตรู้จักจิต คือสอนให้จิตรู้จักตัวเอง ถามว่ากายสอนได้ไหม ตอบว่ากายสอนไม่ได้ จะสอนเส้นผม ขน เล็บ และอื่นๆ ให้รู้จักตัวเอง จะรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องหรอก แต่เมื่อสอนจิต จิตจะรู้เพราะว่าจิตมีมยาตนะ เป็นตัวรับรู้อยู่ และมีวิญญาณเป็นตัวประกอบอยู่ภายใน ส่วนผม ขน เล็บ ฟัน หนัง และอื่นๆ ไม่มีวิญญาณอยู่ในนั้น แต่วิญญาณมีอยู่ในจิต จิตจึงสามารถรับรู้ได้ เพราะฉะนั้น การสอนจึงสอนจิตให้รู้จักตัวเอง ให้รู้ว่าตัวเองไม่มีตัวตน ให้จิตตื่นรู้ขึ้นมา เพราะเหตุที่จิตหลงมาตลอด หลงว่าต้องมีอะไรสักอย่างเป็นตัวเรา ถ้ากายไม่ใช่เราก็ต้องเป็นจิต ถ้าจะบอกว่าจิตไม่ใช่เรา แล้วเราอยู่ที่ไหนกันล่ะ จิตจึงพยายามหาตัวเองอยู่ตลอด ถ้าจิตไม่ใช่เรา แล้วเราอยู่ที่ไหนล่ะ เราคืออะไร จิตพยายามจะหาตัวตนเพื่อสร้างตัวตนขึ้นมา แต่โดยธรรมชาติตัวตนแท้ๆของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่มีอยู่จริง แม้จิตเองก็ไม่ใช่ตัวตน แต่จิตไปยึดอารมณ์ที่ไม่มีตัวตนมาเป็นตน